สวัสดีครับ อิสราเอลเตรียมโจมตีอิหร่าน ซึ่งอิหร่านก็พยายามกางปีกพองลมให้ดูตัวใหญ่ไว้ก่อน บอกว่าถ้าอิสราเอลโจมตี อิหร่านจะตอบโต้ด้วยขีปนาวุธแบบนั้นแบบนี้ จริงๆ อิหร่านไปโจมตีอิสราเอลก่อน และสนับสนุนกองกำลังฮามาส ฮิซบอลเลาะห์ ฮูตี ในการโจมตีอิสราเอล เอาตรงๆ ถ้าไม่มีอิหร่านก็ไม่มีเรื่อง คำถามว่าแล้วจะปล่อยอิหร่านไว้ทำไม ถ้าจะจัดการกับอิหร่านจริงๆ มันไม่น่าจะใช่เรื่องยากขนาดนั้น ให้เราลืมคำพูดของบรรดานักวิชาการ ที่บอกว่าอิหร่านมีเทคโนโลยีล้ำหน้า ให้ดูสภาพของอิหร่าน มันไม่ได้ถึงขนาดนั้น ซึ่งเราก็ไม่ควรเชื่ออยู่แล้ว ก็พิจารณาจากการวิเคราะห์ที่อวยอิหร่านจนเกินไป อิสราเอลยับเยินทุกวัน อาหรับจะมารุมอิสราเอล แล้วดูสภาพความเป็นจริงในตอนนี้ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร ก็ยังอวยกันอยู่เหมือนเดิม ถ้าเป็นบางคนนะครับ ก็จะลดบทบาทลงไป เพราะว่าหมดความน่าเชื่อถือไปแล้ว แต่ว่ากองเชียร์ก็ยังสู้ต่อไปนะครับ สภาพของกาซา สภาพเลบานอน สภาพฮามาส สภาพฮิซบอลเลาะห์กองกำลังสองแสนลูกยิ่งกว่าแพะหลุม มอมแมมจากฝุ่นดิน สภาพลุ้นไม่ขึ้น ซึ่งแอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า สภาพของฮิซบอลเลาะห์ไม่น่าจะมีศักยภาพเป็นกองกำลังใหญ่ที่แข็งแกร่ง มีขีปนาวุธเป็นสองแสนลูกตามคำกล่าวอ้าง ดูจากการโจมตี ถ้าฮิซบอลเลาะห์มีจริง บุกโจมตีหนักอิสราเอลตั้งแต่ตอนแรกแล้ว จะรอให้อายาโตเลาะห์มาตัดริบบิ้นเปิดงานหรือว่าอย่างไร เพราะมันได้โอกาสแล้ว ปากบอกว่าจะลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลก แต่ว่าปล่อยจรวดป๊อกแป๊กตามแนวชายแดน มันจะไปรบอิสราเอลได้อย่างไร ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ฮิซบอลเลาะห์ปล่อยจรวดทำเอง โจมตีอิสราเอลไป เจ็ดพัน ลูก นี่คือยอดรวมในหนึ่งปี จากข้อมูลฮิซบอลเลาะห์มีจรวดหรือว่าขีปนาวุธเป็น สองแสน ลูก จะเก็บไว้ทำไม เก็บไว้ขอฝนเลยครับ แล้วอิสราเอลก็ไม่ได้โจมตีฮิซบอลเลาะห์เท่าไหร่ในตอนแรก พออิสราเอลประกาศบุกฮิซบอลเลาะห์ก็ดูสภาพความเป็นจริง ไม่เห็นวี่แววกองกำลังใหญ่ อุตส่าห์อวยอย่างดี กองเชียร์พันธุ์แท้ก็ยังอวยอยู่นะครับ แต่ว่ากองเชียร์เห็บหมัดรีบตีตัวออกห่าง เพราะว่าเห็นสภาพแล้วไม่ดีมากนัก ฮามาสไม่ต้องพูดถึงกองเชียร์หนีนานแล้ว นั่นคือสาเหตุที่บรรดากองเชียร์ทั้งหลายมาคาดหวังกับอิหร่าน เพราะว่าดูสภาพแล้วบรรดาลูกน้องสามห่อไม่เข้าท่า ก็มาหวังกับบอสใหญ่อย่างอิหร่าน ผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง รอบแรกผิดหวังมาแล้ว โจมตีอิสราเอลแจ้งให้ทราบล่วงหน้า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เขาก็สกัดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปตกในที่ว่าง พากันดีใจชัยโยโห่ร้องว่าอิสราเอลสกัดไม่ได้ ตอนนั้นมีการบอกว่าทำลาย เอฟ สามสิบห้า ไอ ได้ด้วย เอาภาพถ่ายดาวเทียมมาทำเป็นดำๆวงกลมไว้ก่อน สุดท้ายไม่มีอะไร ข่าวก็เงียบหายไป รอบสองส่งขีปนาวุธมาหนึ่งร้อยแปดสิบลูกบอกว่าเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิกมีภาพที่ขีปนาวุธตกใส่อิสราเอลกองเชียร์ดีใจอิสราเอลสกัดไม่ได้ขีปนาวุธของอิหร่านโจมตีอิสราเอลเหมือนกับฝนดาวตกแต่ว่าขีปนาวุธไปตกในที่โล่งเป็นส่วนมากมีการเคาะกะลาว่าขีปนาวุธของอิหร่านทำลาย เอฟ สามสิบห้า ไอ ยี่สิบ กว่าลำเมื่อได้ยินเสียงเคาะบรรดากองเชียร์ก็เฮตามไม่ได้พิจารณาสุดท้ายไม่มีอะไรก็เงียบตามเคยเป็นอาการประจำรุ่นอ่อนไหวกับข่าวที่ไม่มีที่มาที่ไปมันเหมือนกับมีคนโพสต์ขึ้นมาลอยๆแล้วผู้ใหญ่พูดตามเป็นตุเป็นตะวิเคราะห์แบบนั้นแบบนี้ชนิดที่ว่าต้นโพสต์งงแค่โพสต์เล่นๆไม่คิดว่าจะมีคนเชื่อขนาดนี้มันก็เขินเหมือนกัน เอฟ สามสิบห้า ไอ โดนทำลายไปยี่สิบกว่าลำโพสต์เอามันแต่ว่าได้สิ่งมีชีวิตสี่เท้าขนตายาว ยังไม่พอเกิดแผ่นดินไหวที่อิหร่านมาแบบเดิมโพสต์แบบลอยๆจากใครไม่รู้เป็นคนเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าอิหร่านทดสอบอาวุธหรือเปล่ามาเหมือนเดิมขยายความจากกองเชียร์เหมือนที่แอดมินอธิบายไปลึกสิบสองกิโลเมตรในเมืองใกล้เมืองหลวงแค่ลึกสิบสองกิโลเมตรมันก็ไม่ใช่การทดสอบแล้วยิ่งใกล้เมืองหลวงคนปกติจะไม่ทำแบบนั้นเรื่องนี้ก็เงียบไปมันไม่สมเหตุสมผลแต่ว่าคนของอิหร่านหมายถึงเจ้าหน้าที่ของอิหร่านกลับออกมาพูดว่าพร้อมตอบโต้อิสราเอลทุกอย่างแม้กระทั่งนิวเคลียร์เป็นการขู่สำทับคิดว่ามีคนเชื่อข่าวลือซึ่งปกติอิหร่านก็ออกแนวแฟนตาซีอยู่แล้วไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมอิหร่านไม่โจมตีต่อเนื่องอิสราเอลโจมตีหนึ่งร้อยแปดสิบลูกแล้วก็รอรับเพื่ออะไรมันก็คืออิหร่านไม่พร้อมขนาดนั้นและหวังให้สหรัฐยับยั้งอิสราเอลให้โจมตีเบาๆ ถ้าเราลองคิดถ้าอิหร่านพร้อมเปิดเต็มรูปแบบกับอิสราเอลไปแล้วเพราะว่ามันเป็นโอกาสจะรอให้อายาโตเลาะห์สิ้นลมทำไมอายาโตเลาะห์ต้องอยากเห็นด้วยตาของตัวเองแต่ที่อิหร่านโจมตีอิสราเอลตอนนี้จำเป็นต้องทำต้องแสดงออกถ้าเงียบจะเสียพันธมิตรแต่อิหร่านก็รักษาระดับแค่หนึ่งร้อยแปดสิบลูกและเข้าหาสหรัฐยับยั้งอิสราเอลให้โจมตีกลับพอประมาณและขอไม่ให้โจมตีโครงการนิวเคลียร์กับแหล่งน้ำมันของอิหร่านดูได้จากอิหร่านพยายามอ้างเรื่องที่อิหร่านกำหนดเป้าหมายทางการทหารเท่านั้นก็เพื่อให้สหรัฐกดดันอิสราเอลแอดมินเคยเล่าไปแล้วว่าอิหร่านกับสหรัฐมีความสัมพันธ์ทางการทูตคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วและโครงการนิวเคลียร์สหรัฐเป็นคนช่วยเหลือแอดมินเคยตั้งข้อสงสัยไปแล้วว่าจำเป็นต้องมีอิหร่านมาถ่วงดุลอำนาจในตะวันออกกลางเช่นเดียวกับต้องมีรัสเซียมาถ่วงดุลอำนาจกับเนโตรวมถึงต้องมีจีนมาป่วนเอเชียถ้าเราสังเกตมีสหรัฐคุยตลอดการเมืองมันซับซ้อนมองฉากหน้าไม่ได้ถ้าไม่มีตัวร้ายโลกจะสงบขึ้นมันจะควบคุมยากแบ่งแยกแล้วปกครองง่ายกว่ารวมถึงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่มีมูลค่ามหาศาลแล้วก็อีกอย่างคือควบคุมประชากรไปด้วยแบบเนียนๆแอดมินเชื่อเรื่ององค์กรลับก็ให้ผู้ชมพิจารณาเอาเองว่าสุดท้ายแล้วใครได้ผลประโยชน์ กรณีของอิหร่านแม้ว่าจะโดนคว่ำบาตรแต่ว่าไม่ได้คว่ำทั้งหมดแอดมินเคยพูดไว้ว่าเอาอิหร่านมาคานซาอุถ้าไม่มีอิหร่านกับสหรัฐซาอุจะคุมราคาน้ำมันโลกได้อำนาจต่อรองจะเยอะเกินไปเราก็สังเกตมีเรื่องทีไรคนที่มองแบบผิวเผินก็จะเป็นสงครามใหญ่อย่างเดียวรัสเซียยูเครนมาอิหร่านอิสราเอลแล้วมาดูสภาพตอนนี้มันก็ไม่มีแววที่จะไปถึงแบบนั้นเรื่องรัสเซียยูเครนก็แค่นั้นมีแนวโน้มจะเจรจาด้วยซ้ำในตอนนี้เรื่องอิหร่านกับอิสราเอลก็อย่างที่เห็นอิหร่านโจมตีอิสราเอลยังต้องแจ้งสหรัฐทราบสหรัฐก็ปรามอิสราเอลไม่ให้หนักมือจนเกินไปเพื่ออะไรล่ะครับถ้าอิหร่านเป็นภัยจริงๆมันก็ได้โอกาสจัดการกับอิหร่านแล้วสหรัฐจะมาห้ามทำไมเราก็ต้องเผื่อใจไว้บางส่วนมีสติในการตามข่าววิเคราะห์แบบให้สมเหตุสมผลส่วนที่บอกว่าดอลลาร์จะล้มรัสเซียจะมาเป็นผู้นำโลกอันนั้นมันก็เกินไปนะครับ เมื่อวานมีข่าวเอกสารลับหลุดเรื่องอิสราเอลเตรียมใช้ขีปนาวุธ albm จัดการกับอิหร่านตัวที่พูดถึงในเอกสารคือขีปนาวุธ ROCKS ถ้าเรียกแบบเต็มยศแล้วขีปนาวุธ ROCKS เป็นขีปนาวุธแบบ Autonomous Extended Standoff Range Air to Surface Missile แปลเป็นไทยให้เข้าใจคือขีปนาวุธอากาศสู่พื้นขยายระยะแบบอัตโนมัติก็คือมีการเพิ่มระยะจาก albm ทั่วไปและมีการใส่ระบบอัตโนมัติก้าวหน้ามากขึ้นขีปนาวุธ ROCKS เป็นของบริษัทลาฟาเอลเป็นขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงมีความได้เปรียบขีปนาวุธทั่วไปออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงที่อยู่กับที่แล้วก็เคลื่อนที่ก็ได้ทั้งบนดินแล้วก็ใต้ดินและที่ที่ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส หมายถึงรบกวนสัญญาณก็ไม่มีผลระบบ Electronic Warfare ระยะ ห้าพัน กิโลเมตรที่รัสเซียส่งให้กับอิหร่านเมอร์มันส์ไม่มีผลนะครับขีปนาวุธ ROCKS มีความแม่นยำทำงานได้ทุกสภาพอากาศมีความผิดพลาดน้อยใช้งานง่ายพิสูจน์แล้วในการใช้งานโจมตีเป้าหมายนิ่งแล้วก็เคลื่อนที่ได้ทั้งบนดินแล้วก็ใต้ดินแอดมินอธิบายเพิ่มเติมอิสราเอลมีเทคโนโลยี Fire and Forget ใช้กล้องจดจำเป้าหมายในการนำวิถีไม่ได้ใช้ จี พี เอส ใช้ความร้อนหรือว่าเรดาร์เทคโนโลยีนี้สหรัฐกับรัสเซียอยากได้มากที่เราเห็นคือขีปนาวุธสไปซ์ตอนนี้อิสราเอลเอามาทำเป็นขีปนาวุธ albm แล้ว ROCKS เหนือกว่าพวกขีปนาวุธร่อน Storm Shadow Taurus หรือว่า JASSM นะครับ นี่คือสิ่งที่จะเป็นอาวุธที่มีชื่อเสียงของอิสราเอลอิหร่านจะได้ชิมเป็นคนแรกหรือไม่มีแววว่าจะเป็นแบบนั้นและขีปนาวุธแบบนี้มีการเคลือบผิวให้เป็น stealth อยู่แล้วมีตัวจับคลื่นเรดาร์ในตัวด้วยระบบป้องกันจัดการยากคิดว่าอีกไม่นานโลกจะได้รู้จักขีปนาวุธ ROCKS ของอิสราเอลมากขึ้นและอิหร่านจะเป็นคนแรกที่ได้รู้จักจะด้วยความยินดีหรือไม่ก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับ